สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ด ตอนนี้เรามาฮอดที่พักกันแล้ว อาจารย์ค่อย มาฮอดที่พักกันแล้วเนาะเอากระติกน้ำมาใส่น้ำแข็งกันเนาะ ให้ตุ้ยซื้อกระติกน้ำมาใส่น้ำแข็งให้ เรามาพักอยู่วังน้อยครับ ให้ความอนุเคราะห์จากพื้นที่วัด แล้วก็กำนันแกะเป็นผู้ประสานงาน เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องหม้องอยู่หม้องเซาเรา ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยพี่น้อง หม้องอยู่หม้องเซาครับ จารย์บูดก็อยู่พี้ล่ะ จารย์บูด จารย์บูดอาจารย์ คณินอยู่นี่อาจารย์ใจอยู่นั่น นี่สิเป็นจารย์ตั้มครับ ครัวเราอยู่พู้นครัวเรา ย่างเลาะเบิ่งขอบคุณ ขอบคุณสถานที่วัดตรงนี้ ให้เราได้พักอยู่ อาศัย ขอบคุณหลายหลายครับ นี่ หือ อะไรนะครับตอนเย็นน้ำไม่ไหล
เย็นน้ำไม่ค่อยไหล
โอ้โห ตอนเย็นน้ำไม่ค่อยไหล แต่บ่บัดนี้ แต่บ่ตกน้ำไปเด้อบัดนี้พี่น้องเอ๋ย น้ำบ่ไหลเด้อตอนแลงเด้อ นี่เนาะ ว่าตอนแลง หลวงพี่หลวงพ่อเพิ่นว่า น้ำสิบ่ไหลตอนแลง ต้องฟ้าวตรงไว้ น้ำมันบ่ค่อยไหลตอนแลงว่าซั้น โอ้เขาสิฝากไผน้อซื้อมาให้อาจารย์ มีพระสามครับผม <laughs> อาบน้ำครับ ช่วงนี้เรางดคุยกันแล้วก่อนครับให้พักผ่อนเต็มที่แล้วก่อน นั่นก็โรงเรียนตัวนั้นแม่นบ่น่ะ แต่เมื่อกี้ตัวเนี่ย ว่ามันผู้ใด
คนรอนี่แหละ
คนรอ คนหัวใจรอ
แม่นเฮ้ยธรรมดาเนาะ
โอ้โรงเรียนโรงเรียนตัวนี้ข้างเขาเนี่ย
คนหัวใจรอ ฮะ
โรงเรียนตัวเนี่ย
โรงเรียน
โรงเรียนของเราน่าอยู่ตรง
วัดธรรมจริยา
เป็นทั้งโรงเรียนเป็นทั้งวัดบ่เนี่ย
อืม ของงานคนแหละ แสดงว่าเป็นศูนย์ปิดศูนย์การเรียนรู้ครับ
อ๋อเป็นโรงเรียนอีหลีเด้เนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าบ่มีกำแพงกั้นซื่อๆเด้นี่ อันนี้สิเป็นวัดอันนั้นสิเป็นโรงเรียนเลยฝั่งนี้เป็นหยังเทศบาล อยู่นำกันเลย อ๋อ อ่ะอาจารย์เมียกี้พักผ่อนครับ
โอ้ยพักเบิดมือแล้วนี่
อันนี้ พักเบิดมื้อ <laughs> เอาย่างเบิ่งทางพี่พร้อม โอ้ โอ้ยเขาเจ้าเปิดเสียงครับ โอ้ย เขาเจ้าเปิดเสียงเพลงครับ ไปใกล้บ่ได้ นี่ครับประมาณนี้ล่ะ เราก็สิพักผ่อนบัดนี้ เราพักแรม พักแรม อ่า มื้อสองมื้อ แล้วก็ทีม ทีมนักดนตรีมินิก็สิได้ไปร้านอีสานลำเพลิน อย่าลืมเด้อพี่น้อง วันที่สอง เป็นร้านอีสาน อีสานลำเพลินเตาปูน เตาปูนครับอยู่เตาปูน วันที่ บัดนี้เรามีบัตรออนไลน์ วันที่สาม สี่ ห้า บัตรราคาร้อยห้าสิบสองบาทพี่น้อง บัตร บัตรราคาร้อยห้าสิบสองบาท ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วออนไลน์ ผู้ใดซื้อแล้วก็รออยู่ในกลุ่มเลยครับ ผู้ใดบ่ทันซื้อก็ฟ้าวซื้อครับ ฟ้าวจับจองหาที่นั่ง จับจองหาที่นั่ง หาโต๊ะนั่ง คันแม่นเข้าร้าน แม่นเข้าร้านอาหารก็ ก็คือว่าหา ฟ้าวหาโต๊ะนั่ง ก็สิได้มีโต๊ะนั่ง โอ้ บัดนี้อยู่ในวัดเย็นร่มรื่นดีพี่น้อง เย็นสบาย นอนตื่นขึ้นมา อั่น คนเหี่ยเบิดเทิงรถบัส ว่าแม่นเขาเจ้าไปไสเบิดแท้แท้แล้ว ฮอดที่พักแล้วเขาเจ้าลง ลงมา ลงมาปูสาดนอนเบิดแล้ว เจ้าของ อั่น นอนอยู่เทิงรถบ่รู้เมื่อ เมื่อย เมื่อยหลาย ของเมื่อยหลายนอนบ่รู้เมื่อ ทางนั้นสิเป็นรถพญายันหรือเปล่าน่ะ รถตู้พญายันบ่หรือรถตู้วัดอะ กกไม้กกตอก ว่าสิไปหาทีมงานนั่น บ่หลับบ่นอนย้านเขาเจ้าเปิดเพลง เปิดเพลงแดนซ์เพลงหยัง บัดนี้ไปถ่ายคลิปต่อไปก็ถ่ายยากเด้อครับบัดนี้ เพราะว่ากฎ กฎหมายใหม่ออกมาแล้ว ครบ. ครบ. คุ้มครองคอมพิวเตอร์ออกมาแล้ว พี ซี พี ดี บ่ พี ดี พี ซี คอมพิวเตอร์ ครบ. คุ้มครองคอมพิวเตอร์ออกมาสี่ข้อ ออกกฎมาสี่ข้อ แต่ยังบ่แน่ชัดตอนนี้ว่า สามารถทำได้ในรูปแบบใดแหน่ เราสามารถผ่อนปรนได้บ่ เราสามารถเฮ็ดแบบเลี่ยงเลี่ยงได้บ่จั่งซี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปศึกษาหรือว่าไปถามสอบถามบอสซะก่อนผู้ผู้เลาพาเฮ็ด YouTube พาเฮ็ดหยังบ่ เขาเจ้าก็น่าสิสอบถามหรือว่าไปศึกษาแล้วล่ะ เขาเจ้าเห็นข่าวเนี่ยผมคิดว่า เดี๋ยวเลาก็เอิ้นประชุมผมคิดว่านะ ประชุมเว้าเรื่องนี้แหละ เลาต้องมาบอกทีมงานอยู่แล้วว่าควรเฮ็ดจั่งใดแหน่จั่งซี้ เพราะว่าคันสิให้ทีมงานไปศึกษาเองจั่งซี้มันก็ เผื่อบางคนเข้าใจบางคนก็เข้าใจยากบางคนก็เข้าใจง่าย เผื่อเกิดหยังมาจั่งบ่ได้ผิดพลาด โทษทีครับ โอ๊ย ลืม อันนี้มันเป็น แนวบ่เป็นตาเบิ่ง อือ บ่ต้อง เราบ่ต้องไปสนใจมันนั่น เราเบิ่งแต่ศาลาเบิ่งแต่โบสถ์หม้องมันงามหม้องมันนี่ก็พอแล้ว อ่า
ห้องน้ำหลังเมนเลยนะคะ ห้องน้ำพระนะคะ ตรงนั้นนะคะเข้าหลังเมนเลยค่ะ
โอ้ คู่นี่คือหวานแหววแท้วะ คู่นี่ว่า <laughs> คู่นี้คือหวานแหววแท้คู่นี้ <laughs> อืม อือ ผู้ใดแบกน้ำอยู่หั้นพี่น้องขออนุญาต มันย่างไปไสบ่ได้ มันร้อน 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 เอ้อ พลทหารมาแต่ไส โอ้ พลทหารหยังคือมีพุงบัดนี้ โอ้ ขี้ร้ายแท้วะพลทหารว่าออกจากค่ายมาบ่ บ่ฮอดเดือนสองเดือน พุงสวดแล้วว่ะ โอ้ย เว้าให้เขาปานเพิ่น ปานเจ้าของบ่มีพุงเลย <laughs> เว้าให้เขาปานเจ้าของบ่มีพุง
จองได้เบิร์ดเด้อ
ครับ
จองเด้อ
จองคนไหน คนเมื่อกี้
เออทหารขึ้นไหม
โอ้ ท ทำไมเขาพุงออกอ่ะ พาเขาไปฝึกหน่อยดิ
ก็นี่แหละจะพาไปฝึก
เออ
สองคืนนั้นแหละ
เออ
รับประกันคืนที่สามเหลือไงแน่เนี่ย
โอ้ พุงเขาเริ่มออกแล้วนั่นน่ะ
เขาเริ่มออกแล้ว
อืม ผู้ใดอยากหุ่นดีแล้วมาฝึก มาฝึกกับพ่อลุงผมครับ พ่อลุงผมรับฝึก
รับฝึก
รับฝึกครับ
รับฝึก
ผู้ใดอยากกำลังดี ผู้ใดอยากมีกล้าม รับฝึกครับ
ไปเลยเด้อ
เออ <laughs> ได้แนวเอาแล้วติ
ได้ได้เอาแล้ว
<laughs>
บอกก็ได้สันเอา
ได้แนวเอาแล้ว
บอกก็ได้สะพานเนอะ
<laughs>
เมื่อไหร่เขาบอกเขาหยอกเราเราว่าเก่งได้หายด้วยเขายางผ่านไปยางกลับขึ้นมาเสียวัสดุผ่านแถวนี้
<laughs> เก็บไว้
เก็บความความแกยังไว้
เคียงไว้ดี เอาพี่น้องเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันครับ คลิปนี้เราก็สิได้จบไปส่ำนี้ซะก่อน โอ้ย ขอบคุณอ้ายชาย อ้ายตุ้ย เป็นธุระไปย่างไปซื้อแนวกินมาให้ อ้ายชาย อือ ถ่ายคลิปเลาจักบาทก่อนนะ พู้นน่ะเลาย่างไปซื้อแนวกินมาให้ โอ้ย ขอบคุณอ้ายชายครับย่าง
ยางไปซื้อดอกใกล้ๆนี่
ขอบคุณอ้ายชายครับย่างไปซื้อแนวกินมาให้
ส่งดอกผู้เฒ่า ไปเล่นสแกนนี่มาเนี่ย
อ้ายชายเลาย่างไปซื้อมาให้
โอ้หลายรอบเลยเนี่ย
โอ้ ขอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ก็ถือว่ามันบ่น้อยบ่หลายเด้อมันก็ประมาณนี้ แล้วผู้เฒ่าโบราณ
อืม มันน่ะมันหลายแต่บ้านแต่เมืองเพิ่น อะ คลิปพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ